Sip and Chill Phuket at ปลายแหลมสะพานหิน พบกับงานปิคนิคสุดชิล ริมทะเลสะพานหิน เครื่องดื่มอาหารมากมาย ชวนทุกคนมาเสพความสุข ให้แสงแดด สายลมช่วยฮิวใจ พบกับกิจกรรมมากมายภายในงาน เครื่องดื่ม อาหาร ดนตรีสด special promotion จากแหล่งท่องเที่ยวเก๋ๆในภูเก็ต กิจกรรมเวิร์กช็อป บอร์ดเกม 8-10 มีนาคม 2567 ณ ปลายแหลมสะพานหิน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ติดตามได้ทางเพจททท.ภูเก็ต
สวัสดีค่ะ สุนิรัตน์รุจีมาศค่ะ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตค่ะ วันนี้นะคะทางททท.ภูเก็ตจัดงาน Sip and Chill Phuket ค่ะ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 มีนาคมนะคะ 2567 ณ สวนสาธารณะสะพานหินค่ะ จุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการนำเรื่องของ food กับ festival มารวมกันนะคะ เพื่อเป็นช่องทางให้กับผู้ประกอบการในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ได้ นำความคิดสร้างสรรค์ของการสร้างสรรค์เมนูต่างๆนะคะ มาประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในงานก็มีร้านค้านะคะกว่า 35 ร้านนะคะ แบ่งออกเป็น 3 โซนใหญ่ๆนะคะ โซนแรกก็คืออาหารและเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีทั้งกาแฟชานะคะ น้ำผลไม้ม็อกเทลนะคะ แล้วก็อาหารว่างนะคะ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นของผู้ประกอบการนำเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็คืออันดามันด้านะคะบลูทีแล้วก็ดอลฟินเบย์นะคะ ซึ่งก็นำโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มาลดภายในงาน เฉพาะในงานเท่านั้นนะคะ ส่วนอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นเวิร์กช็อปนะคะ ที่ นำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เน้นไปทาง sustainable เนี่ยให้คนได้มาเรียนรู้นะคะ ควบคู่ไปกับ การดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ ภายในงานนะคะ อีกทั้งก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากทาง p ีด้า Dance Academy ที่จัดการแสดงสุดพิเศษนะคะ มาให้ภายในงานด้วยค่ะ ซึ่งตลอด 3 วันก็จะมีกิจกรรมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะ รวมทั้งคนในภูเก็ตเองเนี่ยก็แวะเวียนมาเที่ยวได้นะคะ งานจะมีตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ ไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ บรรยากาศสบายๆ ชิลๆค่ะ ถ้าใครมีเก้าอี้แคมป์หรือเสื่อนะคะ จะพกมาเองก็ได้ ในงานก็มีจัดไว้ให้ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ ก็งานนะคะจะอยู่ตรงที่ปลายแหลมสะพานหินนะคะ ซึ่งเข้ามาจากทางวงเวียนก็นิดเดียวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปิ๊กจะพาเข้าไปชมภายในงานนะคะ ว่าร้านค้าของเราวันนี้มีร้านอะไรบ้างค่ะ